แล้วก็ใส่ข้าวลงไปแจ้ วันนี้ปอยเอาข้าวแจ้ 1 ลิตรตวยกั๋นนะเจ้า ปอยจะแจ้ไว้อย่างอี้ 1 คืนนะเจ้า ถ้าเฮาใค่ได้สีตี้เข้ม เฮาจะต้องแจ้ไว้ประมาณ 1 คืนนะเจ้า แต่ถ้าเฮาบ่มีเวลานะเจ้า เฮาก็สามารถแจ้ไว้ประมาณ 4 ชั่วโมง ก็เป๋นอันใจ๊ได้ละเจ้า แต่สีเนี่ยมันจะเข้มบ่เต้ากับเฮาแจ้ไว้ 1 คืนนะเจ้า แล้วเฮาก็จะเอามาล้างขัดเอาสีส่วนเกินออกไปนะเจ้า ข้าวตี้เฮาแจ้ไว้ 1 คืน มันก็จะเป๋นสีเข้มอย่างอี้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็จะเอาใส่ซ่าโหด แล้วก็เอาไปใส่หม้อนึ่งอย่างอี้เจ้า เฮาจะนึ่งข้าวไว้อย่างอี้นะเจ้า ประมาณสัก 20 นาทีเนาะ รอผ่อนะเจ้า จ๋นกว่าข้าวจะขึ้น หรือว่ามีไอน้ำลอยขึ้นมาตังบนอย่างอี้ ก็ถือว่าเป๋นอันใจ๊ได้เจ้า เฮาก็จะเอาข้าวมาถอกลงไปอย่างอี้ แล้วก็